สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิลนะคะ จะมารีวิวสกุชชี่ตัวใหม่ของ i Bloom แล้วนะคะ ก็จะเป็น POM POM HUMSTER ค่ะ มีทั้งหมด 2สีชื่อน้องฟิว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเป็นสีส้มกับสี
ชมพู
นี่แล้วก็หน้าตาเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ของฟิล์มจะเป็นแบบลืมตาแอ๊บแบ๊วอยู่
ของน้องฟิวค่ะก็จะเป็นหลับตาค่ะแบบหลับ
แต่ว่าแพ็กเกจก็จะเหมือนกันนะคะ เป็นแบบว่า มีตัวแฮมสเตอร์อยู่3ตัวเห็นไหมใช่ไหมน้องฟิว
เรียกค่ะเป็นสีส้มนะ
แล้วก็ด้านหน้าจะเขียนว่า POM POM HUMSTER กับสกุชชี่ Japan นี่นะ
นี่นะ
ในเซตนะคะจะมีทั้งหมด2สี2แบบค่ะ ก็คือจะเป็นแบบสีชมพูกับสีส้ม แล้วก็เป็นหน้าแบบลืมตากับหลับตานะคะ คือ2แบบนี้ ด้านหลังก็จะเขียนว่า Do not eat Squishy Japan กับ i Bloom
นี่นะคะ
นี่ค่ะ แต่พี่ว่าเรามาแกะกันดีกว่า
เย้
แกะเลย ก็เป็นสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ ที่ออกมาล่าสุดค่ะ
ค่ะ
ก็ที่ฟิล์มเห็นจะมีเป็นแบบว่ากล้วยเคลือบช็อกโกแลตด้วยใช่ไหม3สี แต่ว่ายังไม่รีวิวเลยอ่ะ มีแล้วนะ แต่ยังไม่ได้รีวิว เอาแฮมสเตอร์มารีวิวก่อน
พี่ฟิล์มกินอะไรเนี่ยน้องฟิล์มอธิบายไม่ถูกแต่หอมนะ
ไหนพี่ขอลองดมหน่อย
ของพี่ฟิล์มล่ะ
น้องฟิลคือแบบกลิ่นแบบไม่แน่ใจอะว่ากลิ่นอะไร ของฟิล์มนะคะ ไม่ใช่กลิ่นส้มนะ กลิ่นอะไรอะเหมือนยาจีนนะ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้ว่า2สีนี้เป็นกลิ่นอะไรก็บอกฟิล์มกับฟิลได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้
ค่ะ
แต่ว่าคือความ slow คือแบบ
แบบพอดีมือเลย
ขยำสนุกมาก แบบน่ารักอะ น่าเลี้ยงดูมาก โอ้โห น่าใส่ใจ
นี่ได้เลี้ยงแล้ว
แบบน่ารักสุดๆเลยนะคะ อุ้ยแต่ของน้องฟิลแบบตรงแก้มเหมือนตัวนี้จะเป็นตัวผู้หญิงของฟิล์มน่าจะเป็นตัวผู้ชาย ใช่ปะ
มีแก้มชมพู
ตรงแก้มมีแก้มชมพูถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันแบบใกล้ๆทีละตัวเลยค่ะ
นี่นะคะสกุชชี่ POM POM HUMSTER ของน้องฟิวค่ะนี่นะคะตรงด้านข้างนะคะก็จะเป็นขีดสีขาวค่ะตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะแก้มนะคะก็จะเป็นสีแดงอมชมพูค่ะตานะคะก็จะเป็นตาสีดำนะแบบหลับตาอยู่จมูกนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะปากก็จะเป็นสีแดง ด้านหลังนะคะก็จะเป็นผิวสีชมพูค่ะลายเส้นนะคะเขียนตรงนี้ค่ะชื่อว่าบลูมค่ะสกุชชี่ชิ้นนี้นะคะก็น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวมาบีบให้ดูนะคะ หูยังสโล น้องฟิล์มนะคะไม่กล้าบีบแรงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวชิ้นนี้ขาดค่ะ เพราะชิ้นนี้น่ารักมาก ว้าว
เดี๋ยวมาดูของฟิล์มต่อเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะของฟิล์มค่ะจะเป็น POM POM HUMSTER สีส้มนะคะ ลายด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะคะ จะเป็นลายขาวๆเห็นไหมเป็นขีดๆตรงหน้าเขานะคะก็จะเป็นสีขาวค่ะ ตาสีดำจมูกสีน้ำตาลนะคะ ปากสีออกแดงๆหน้าท้องเขาก็จะเป็นสีขาว นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นหางเห็นไหมดูบวมๆขึ้นมา แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นลายเส้นเขียนว่า Bloom ด้านหลังก็จะเป็นสีส้มนะคะเรียบๆแล้วก็ตัวป้อมๆนะคะ <laughs> ตัวป้อมๆแบบกลมๆนะ แล้วก็ slow มากด้วย บีบนี่แบบพอดีมือเลย นี่ไงชื่อป้อมๆแล้วกันตัวนี้
<laughs>
<laughs> จากปอมๆกลายเป็นป้อมๆ นี่นะ นี่คือความ slow นะคะของสกุชชี่ชิ้นนี้
เป็นสีส้ม
ใช่แล้วน่าจะเป็นตัวผู้ชายนะคะ นี่ไงฟินไหมล่ะฟิล์มยังฟินเลยเพราะว่าแบบชิ้นนี้พอดีมือมากเพราะบีบเนี่ยแบบฟินสุดๆเลยนะคะ นี่นะคะ slow สุดๆเลยค่ะฟิล์มกับฟิลนะคะ ก็ชอบสกุชชี่2ชิ้นนี้สุดๆเลยค่ะ แต่ว่าสกุชชี่2ชิ้นนี้นะคะฟิล์มกับฟิลก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่ากลิ่นอะไร
แต่ของน้องฟิวน่าจะเป็นกลิ่นพีชนะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่หอมนะ
แต่ของฟิลคือดมแล้วดมอีกก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่ากลิ่นอะไรยังไม่แน่ชัดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้ก็บอกฟิล์มกับฟิลได้นะ
มันเหมือนยา
สกุชชี่2ชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นสกุชชี่ตัวใหม่ล่าสุดของ i Bloom ค่ะ แล้วฟิล์มกับฟิลนะคะ ก็มีสะสมแล้วคนละตัว
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวจะเอากล้วยเคลือบช็อกโกแลตมารีวิวนะคะ
ค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดให้สิ่งนะไปด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย